สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGEZ New นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนไม่ได้สอนทำให้ดูว่า โปรแกรม แอปที่ผมใช้เนี่ยมันตั้งค่าให้อยู่แล้วอ่ะ แล้วถ้าอยากได้ลื่นอ่ะ ส่วนใหญ่คนที่โหลดพวกแอปพวกนี้มาก็ต้องการให้มันลื่นขึ้นใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่ต้องทรงไม่ต้องสวยแต่ให้ลื่นไว้ก่อนอ่ะ อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งค่านะ ดูขับรถก็ได้เดี๋ยวขับรถได้เดี๋ยว เอ้ยไปไหนอ่ะ ไม่รู้ความแตกต่างมันจะต่างกันไหมนะถ้าขับรถ ไหล ไหล โทรศัพท์ผมมันก็ ลื่นไหมมันก็ ไม่ถึงกับลื่นมากอ่ะ นะดูดิ การมองกันก็จะมีแบบตึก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 อยู่เห็นไหม เวลาสายไปสายมามันก็ ตึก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  เนี่ยอ่ะลองดูตั้งค่านี้เนี่ยผมได้แค่เนี้ยอ่ะ ลองปรับให้มันสูงขึ้นนิดนึงได้ไหม อ่ะ จะลื่นขึ้นมานิดนึงเนี่ย เนี่ยโทรศัพท์ผม ได้แค่นี้ แค่นี้แหละแต่เวลาลงจริงๆก็จะกระตุกกว่านี้ ใครที่แบบเคยแบบโดดในเมืองอ่ะเรียบร้อย เนี่ยมันไม่ค่อยลื่นอ่ะ เนี่ย มีเงามาแล้ว โอเค นี่นะจำไว้นะ ผมตั้งค่าได้แค่นี้ โอเค อ๋อเกมใหม่ เนี่ยโปรแกรมเนี้ยสีเหลืองๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ย GFF2 อะไรเนี่ย กดเข้าไปไปโหลดมากดเข้าไปหน้าประมาณนี้ ผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นผมซื้อหรือผมอะไรแต่สตาร์ทไปมันก็น่าจะมีแบบฟรีอยู่แหละ ปิดไปพวกโฆษณาเนี่ย จิ้มเลยอันแรกเนี่ย ปึ๊บ เนี่ยขนาดเปิดเข้ามาเขาก็ เนี่ยประมาณเนี้ยก็ตั้งแบบปิดทุกอย่างอะ โลทุกอย่าง ที่ทำให้เราลื่นน่ะที่ทำให้โทรศัพท์ลื่นน่ะ เนี่ย60 frame rate แล้วเห็นนะ ถ้าใครแบบยัง30 40ก็เปิดไป60 frame rate เนี่ยสีเสงงเงาทุกอย่างความละเอียด อันเนี้ยมีผลสูง เนี่ยแค่นี้มันไม่ต้องไปตั้งอะไรอ่ะ ตั้งอะไรอ่ะแค่กดเข้าอันแรกกดอันแรกเนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ย add run game ก็เข้าไปเลย แค่โปรแกรมนี้นะ เอ้ยไม่ใช่โปรแกรมติดเล็กมันจากคอมแอปอื่นก็ทำได้ก็ตั้งให้เหมือนกันนะมันก็มีให้ตั้งเหมือนกันหมดอะตั้งเหมือนผมเมื่อกี้ก็ได้ stop ดู ต้อง stop ดิมันก็ตั้งให้แล้วถ้าแอปนี้นะ ก็ใช้มานานอยู่นะแอปนี้ มาแล้ว สิ่งที่เห็น ลื่นขึ้น งงเงาหายไป เนี่ย ดูตั้งค่า เนี่ยเห็นไหมขึ้นมาละ2ตัว1 2นี่แหละเป็นจุดสำคัญเลย ตั้งไป ยืนยัน เนี่ยมัน smooth ขึ้นอ่ะ smooth ขึ้นเยอะ smooth ขึ้นเยอะ เนี่ยเวลาหันเอา เนี่ย smooth ขึ้นเยอะลื่นขึ้นเยอะ สิ่งที่ได้แน่ๆคือความลื่นยังไงก็ได้ เอามอเตอร์ไซค์ก่อนมีป่าวะ มีไหนที่ขับได้ไหมเนี่ย เนี่ยหันซ้ายหันขวาก็ต่างแล้ว ภาพไม่หน่วงหน่วง ขับมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เหรอ เจ็ตสกีมาไง <laughs> เนี่ย ชิวๆ มันเล่นลำบากเลยกัน เดี๋ยวมอไซค์นี่ขับเมื่อกี้เลย คันแรกเลย ภาพดูง่ายขึ้นด้วย ไม่หน่วง เอาชิบหายจบแมตช์ ก็ประมาณนี้นะครับผม หวังว่าจะเป็น โปรแกรมอีก ทางเลือกหนึ่งนะ ผมใช้มานานแล้วนะโปรแกรมนี้ไม่โดนแบนไม่โดนอะไร ก็อย่าไปทำพิเรพิเรแล้วกัน แต่ใช้มานานมากแล้วอะ ย้อนไปดูแบบ คลิปแรกๆอะผมก็ยังใช้ชื่อนี้อยู่เนี่ย โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อยเนี่ยชื่อเนี้ย โอเคครับผม โปรแกรมนี้แบบกดเข้าไปนะเอาตามที่มันตั้งค่าให้ลื่นปึ๊ด โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ